ไปต่อค่ะ มีอะไรดุม นี่ตัวนี้
ดุมร้อยหนึ่งยังอยู่แต่ตัวนี้อ่ะตัวนี้แล้วกัน
เฮ้ยนี่ นี่ตัวนี้ดีกว่าทุกคน โอ้โห คืออะไรอะไม่รู้จัก
ตัวนี้คือ แกนโชคนะครับ แกนโชคนะแกนโชคนะครับ
แกนโชค
ตัวนี้เป็นแกนโชคมีโอนะครับ นี่ ตัวนี้มันมาลองเลือกตำหนิเอานะครับ มันเลือกเอาใครใช้ไหนครับ บางตัวก็สภาพสวยอย่างนี้
อืม
เห็นไหมบางตัวก็สภาพสวยแต่ก็มีตามดมั่งนะครับ ตัวนี้คือของ
มาเลือกเอานะ ใครใช้ได้นะคะ
ใช่ อันนี้คือของเวฟนะครับ พวกเวฟ อันนี้ของมีโอนะครับ อันนี้แค่คู่ละร้อยเหมือนกัน
โอ้คู่ละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
คู่ละร้อย
มีหลายรุ่นนะทุกคนนี่ตามนี้เลยมาเลือกเอานะคะ
คู่ละร้อย นี่ สภาพสวยก็มีนะครับ นี่ซีนสวยเลย
แม่ค้าไม่อยากเลือกให้นะคะ
แค่เปลี่ยน
ตาดีได้ตาร้ายเสียเลือกเองโทษตัวเองจ้า
ใช่แต่มันก็เป็นสนิมข้างในไงมันนิดๆนะครับ มาเลือกเอาดีกว่านะครับ
<laughs> เวลาส่งให้แล้วแม่งชอบโทษแม่ค้า
ใช่นะครับ มาเลือกเอานะครับใครอยู่
เออมาเลือกเอานะคะ โซนคลองถมแบบนี้นะทุกคนใครที่สนใจมาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ตาดีได้ตาร้ายเสีย นี่อย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องนะ
เออไม่รับประกันให้ใครทั้งสิ้นดูเองค่ะ
ครับดูเองรับผิดชอบ
เซียนจริงต้องดูเอง
ใช่ครับ